กันไหมคะทุกคนเวลาจะซื้อที่นอนทีเนี่ยได้แต่คิดแล้วคิดอีกว่าจะซื้อยี่ห้อไหนดีพอราคาก็คล้ายๆกันหมดแถมยังหน้าตาคล้ายกันอีกจนเราได้มาเจอรีวิวของแบรนด์ Baby Supreme ที่เขาบอกกันว่าเป็นแบรนด์ที่เลือกใช้วัสดุอย่างดีแถมยังราคาใกล้เคียงกับในท้องตลาดสุดๆจะรอเลยล่ะคะก็ต้องรีบกดซื้อกันเลยสิคะ,ะาแล้วที่นอนจากแบรนด s u p r พ m e รุ่นเบที่นอนสปริงหนาพิเศษ ด้วยระบบ Power Spring 2.3ม mm, ิมพร้อมโช้กกันยุกทั้ง4มุมที่มีความคงทนและแข็งแรงกว่าเจ้าไหนๆตัวสปริงร้อยเรียงตัวกันอย่างแน่นหนาไม่แตกหักหรือยุบตัวง่ายสามารถรองรับน้ำหนักได้อย่างดีเยี่ยมและเสริมด้วยยาง PE ชั้นรองรับพิเศษที่มีความยืดหยุ่นช่วยปรับสมดุลและรองรับสรีละได้เต็มที่นอกจากนี้นะคะยังมีใย Soft ซ e l l หนาถึงร้อยกรัมทั้งบนและล่างเพื่อให้ความนุ่มสบายเหนือระดับ และพิเศษสุดๆกับผ้านุ่ม Airflow เนื้อนิ่มลื่นที่มีความหรูหราถักทออย่างพิถีพิถันระบายอากาศได้ดีพร้อมเคลือบสารป้องกันลรฝุ่นตัวแฟนได้ลองนอนแล้วนะคะบอกเลยว่าวัาสดุของเขาเนี่ยแข็งแรงมากๆแถมผิวสมัมผัสยังนุ่มสบายสุดๆใครอยากมีประสบการณ์การนอนที่ดีขึ้นแบบนี้นะคะก็เข้าไปสั่งกันได้เลยที่เว็บไซต์ b e r y s u r e m e c o m นะ